เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
ชาวบ้านเขาเอามาให้เรานะ ตอบแทนเราที่เราช่วยรักษาโรคไง
ป้าป่วยเดินไม่ได้มาหลายปีแล้วพอจะช่วยป้าได้ไหมจ๊ะ
ได้ไหมเจ้าคะ
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
พี่ของพวกเนี้ยชาวบ้านเขาเอามาให้เรานะ ตอบแทนเราที่เราช่วยรักษาโรคไง
โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลย ว่าพวกชาวบ้านอ่ะมันจะเชื่อจริงๆว่าเรารักษามันได้
<laughs> พี่พวกมันเชื่อก็ดีแล้วไม่ใช่หรอ เพราะว่าความเชื่อของพวกมันไงทำให้เรามีกินมีใช้อ่ะ
ไม่แปลกใจเลย ว่าพวกคอลเซ็นเตอร์ที่มีเกลื่อนบ้านเกลื่อนเมืองอ่ะ ก็เพราะว่าพวกนี้มันหลอกง่ายอย่างนี้ไง <laughs>
พี่มีคนมา
สวัสดีจ้า
สวัสดีเจ้าค่ะ
สวัสดีเจ้าค่ะ ป้ามีอะไรให้เราทั้งสองคนช่วยเหรอเจ้าคะ
ป้าได้ยินมาว่าสำนักคลื่นพลังบุญใช้ธนูรักษาโรคได้ ป้าป่วยเดินไม่ได้มาหลายปีแล้วท่านสองคนพอจะช่วยป้าได้ไหมจ๊ะ
เอาไงดีวะพี่ เคสนี้ถ้าจะยากว่ะ
พี่ว่าอย่าเสี่ยงเลย ถ้าเกิดจับได้ขึ้นมาซวยแน่ ไม่ได้
ขอโทษนะเจ้าคะ พระแม่บอกว่าเคสของป้าเนี่ยยังรักษาไม่ได้เจ้าค่ะ
อ้าวทำไมล่ะจ๊ะ
พระแม่บอกแบบนั้นเจ้าค่ะ
รักษาให้ป้าเถอะนะป้าอยากหายจริงๆค่ารักษาเท่าไหร่น่ะป้าจ่ายให้หมดแหละ ไม่อั้นนะจ๊ะ
เอาไงดีวะพี่ยายป้าเนี่ยน่าจะมีเงินเยอะนะ
ถ้างั้นก็ หลอกเอาเงินไปเรื่อยๆแล้วกันเอาให้ได้มากที่สุด
ได้ไหมเจ้าคะ พระแม่เจ้าคะ พระแม่บอกว่าจะยอมช่วย เพราะว่าเห็นถึงความตั้งใจของป้า แต่พระแม่บอกว่าโรคของป้าเนี่ยจะรักษาไม่หายภายในพริบตานะเจ้าคะ
ไม่เป็นไรจ้ะ ป้ารอได้ ขอให้หายจริงๆเถอะ เท่าไหร่อ่ะ ป้าก็จ่ายหมดแหละ
ถ้าอย่างนั้นขอเชิญเข้าในสำนักเลยเจ้าค่ะ
ท่านพี่
เอาละ ต่อไป เราจะเริ่มการรักษากันนะ เราจะเริ่มการรักษาโดยการเอาหม้อนี้ครอบที่หัว เพื่อเชื่อมต่อเส้นประสาททุกส่วนในร่างกาย แล้วใช้พลังบุญเนี่ยเข้าไปเชื่อมข้อต่อทุกส่วนให้กลับมาเป็นปกติ พร้อมนะจ๊ะ
เดี๋ยวก่อนนะจ๊ะ ป้ามารักษาขาที่เดินไม่ได้ และทำไมถึงเอาหม้อมาครอบที่หัวล่ะ ครอบที่หัวแล้วขาจะหายเหรอจ๊ะ
ท่านพ่อบอกว่ารักษาได้เจ้าค่ะ
ท่านพ่อบอกมาแบบนี้ การรักษาของแต่ละคนน่ะจะไม่เหมือนกัน เป็นความประสงค์ของท่านพ่อ
อ๋อ เข้าใจแล้ว งั้นก็ตามสบายเลยจ้ะ
ถ้าอย่างนั้นหลับตาเลยนะเจ้าค่ะเป็นยังไงบ้างเจ้าคะ
ป้ายังไม่รู้สึกอะไรเลย ยังเฉยๆอยู่เลยจ้ะ
<laughs> ท่านพ่อบอกว่าเป็นเรื่องปกตินะเจ้าคะ เพราะครั้งแรกอ่ะแค่ส่งคลื่นเข้าไปสำรวจร่างกายป้าว่ามีตรงไหนไม่ปกติ
อย่างที่บอกเจ้าค่ะ เคสของป้าเนี่ยต้องใช้เวลา ถ้าอย่างนั้นเรามาลองวิธีที่สองกันนะเจ้าคะ
ได้จ้ะ
ป้าพนมมือขึ้นนะเจ้าคะ เดี๋ยวท่านพี่มดเนี่ยจะใช้ธนูรักษาโรคภัยไข้เจ็บออกจากตัวป้านะเจ้าคะ
จ้า ท่านเป็นอะไรเหรอคะ ท่านเจ็บคอเหรอคะ
ไม่มีอะไรหรอกเจ้าค่ะ ธนูเนี่ย มีคลื่นพลังบุญสูง เวลาที่ท่านพี่มดจับเนี่ยคลื่นมันก็เลยส่งพลัง ก็เลยเป็นแบบนี้แหละเจ้าค่ะ พร้อมแล้วพนมมือนะเจ้าค่ะ ตั้งจิตให้แน่วแน่ แล้วโฟกัสไปที่ขาทั้งสองข้างนะเจ้าค่ะ
เรียบร้อยแล้ว เป็นยังไงบ้างเจ้าคะ
อุ๊ย รู้สึกได้แล้ว ได้ผลจริงๆด้วย
ยินดีด้วยนะเจ้าคะ เป็นเพราะว่าป้าเนี่ยมีความเชื่อ ป้าถึงดีขึ้น อย่าลืมนะเจ้าคะ ป้าต้องเชื่อให้ถึงที่สุด ขาป้าจะได้หาย จะได้เดินได้
ขอบคุณท่านทั้งสองมากเลยนะคะ ที่ช่วยป้า ว่าแต่ จะคิดค่ารักษาเท่าไหร่คะ
ขอถามเจ้าแม่ก่อนนะเจ้าคะ พระแม่บอกว่าไม่ต้องการอะไรมากเจ้าค่ะ ขอแค่กระเป๋าแบรนด์เนมสักใบก็พอเจ้าค่ะ
ส่วนท่านพ่อ ขอแค่นาฬิกาหรูหนึ่งเรือนก็พอจ้า
ได้จ้ะ ถ้างั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าจะนำของที่พระแม่และท่านพ่อต้องการมาให้นะจ๊ะ
ขอองค์เทพของข้าพเจ้าทั้งสอง สัตว์ปีกทั้งหลาย ถ้าไม่อยากเวียนว่ายตายเกิด ก็ให้ผ่อนล็อกโลภโกรธหลง และปล่อยลงซา สาธุ สวัสดีเจ้าค่ะ สาธุ
สวัสดีจ้ะ วันนี้ป้าเอาของที่พระแม่และท่านพ่ออยากได้มาให้แล้วจ้ะ อันนี้คือนาฬิกาหรูที่ท่านพ่ออยากได้จ้ะ อันนี้คือกระเป๋าแบรนด์เนมที่พระแม่อยากได้จ้ะ ลองดูสิว่าถูกใจไหมจ๊ะ เป็นไงจ๊ะ ชอบไหมจ๊ะ
อุ้ยสวยเวอร์อะ เออ พระแม่บอกว่าพระแม่ท่านชอบมากๆเจ้าค่ะ
นาฬิกาเรือนนี้ ท่านพ่อก็คงชอบเช่นกัน เจ้าค่ะ
ป้าดีใจนะ ที่ท่านทั้งสองอ่ะชอบของที่เอามาฝาก ถ้างั้นวันนี้เรามารักษาต่อกันเลยนะ
เออ <laughs> ต้องขอโทษด้วยนะจ๊ะป้า วันนี้ท่านพ่อกับพระแม่ต้องสร้างบุญ ไว้ป้ามาวันหลังนะจ๊ะ
อ้าวเหรอ แต่ป้าอยากรีบรักษารีบหายน่ะ
พระแม่ฝากบอกว่า ป้าไม่ต้องรีบหรอกจ้าเดี๋ยวป้าก็จะหายเองเจ้าค่ะ
ถ้าพระแม่พูดแบบนั้น ป้าก็ยอมทำตามที่พระแม่บอกก็ได้จ้ะ
เจ้าค่ะ ป้ากลับก่อนนะเจ้าค่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยววันหลังป้ามาใหม่นะจ๊ะ
สา
สา
ธ
ธุ
ุ
โอ้ยสะใจเว้ย
ตรวจก่อน
โอ้ยพอโอ้ยเหนื่อย อีโคตรสวยเลยว่ะพี่
เงาวับ
หยิบป้านี่มันโง่จริงเลยเนาะมันจะรู้ไหมเนี่ยว่าโดนพวกเราหลอกอ่ะ
ดีโง่ๆอย่างเงี้ยพี่ชอบ ยิ่งพวกมันโง่เท่าไหร่อ่ะ พวกเราก็จะยิ่งรวยขึ้นรวยขึ้น
แปลกดีเนาะ มันเชื่อจริงๆเหรอวะพี่ ว่าพวกเราเนี่ยรักษาโรคให้มันหายได้อะด้วยไอ้ธนูด้วยไอ้หม้อเนี่ย อุปทานหมู่ชัดๆว่ะ
เพราะมันโง่นี่ไง มันถึงต้องตกเป็นเหยื่อคนฉลาดอย่างพวกเรา
สวัสดีครับ ผมขอเชิญพวกคุณทั้งสองเนี่ยไปโรงพักด้วยครับ
เออนี่มันอะไรกันครับคุณตำรวจ
ก็พวกคุณสองคนเนี่ยโดนจับในข้อหาหลอกลวงผู้อื่น จนทำให้ผู้อื่นเนี่ยต้องเสียทรัพย์สินครับ
หลอกลวงอะไรกันเจ้าคะคุณตำรวจ พวกเราสองคนเนี่ยไม่ได้หลอกลวงใครนะเจ้าคะ
ก็ไอ้ลัทธิรักษาทุกโรคของคุณยังไงล่ะครับ คุณเนี่ยกำลังใช้ความเชื่อผิดๆ เป็นเครื่องมือในการหากินนะครับ
ไม่จริงนะเจ้าคะคุณตำรวจ ของแบบเนี้ยมีจริงนะเจ้าคะคุณตำรวจไม่เชื่อเนี่ยอย่าลบหลู่นะเจ้าคะแล้วอีกอย่างหนึ่งคุณตำรวจก็ไม่มีพยานหลักฐานสักหน่อยว่าพวกเราสองคนเนี่ยหลอกลวงผู้อื่นนะเจ้าคะ
มีสิ ทำไมจะไม่มี
นี่ป้า ป้าเดินได้เหรอ
ก็ใช่น่ะสิ
สารวัตรครับ มีรายงานเข้ามาว่ามีคู่สามีภรรยาคู่หนึ่งเปิดสำนักหลอกรักษาโรคด้วยธนู แถมยังมีชาวบ้านโดนหลอกให้เสียเงินค่ารักษาไปเยอะหลายรายเลยครับสารวัตร
ฮะ อะไรอีกวะเนี่ย ครั้งก่อนเนี่ยก็เพิ่งจับไอ้ลัทธิเชื่อมจิตเก๊ไป ครั้งนี้มันเปิดลัทธิใหม่อีกแล้วเหรอ
เอาไงดีครับเราบุกจับเลยดีไหมครับ
เอ้ยไม่ได้ เราจะบุกจับสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะ ถ้าเราจะจับเนี่ย ต้องจับให้ได้คาหนังคาเขาเท่านั้น
งั้นเราปลอมตัวไปล่อจับเหมือนครั้งก่อนดีไหมครับ
ผมว่าไม่ได้หรอกนะครับ สมัยนี้เนี่ยมิจฉาชีพมันมาในคราบของนักบุญเยอะ แล้วพวกมันเนี่ยก็น่าจะระมัดระวังตัวกันมากกว่าเดิม ถ้าจะล่อจับพวกมันเนี่ย ก็ต้องหาคนที่พวกมันไม่สงสัยไปล่อจับพวกมัน
คนที่พวกมันไม่สงสัยใครเหรอครับสารวัตร
แม่ผมเองครับ
อะไรนะ แกจะให้แม่ไปหลอกจับมิจฉาชีพอย่างนั้นเหรอ
ใช่ครับแม่ พวกนี้เนี่ยมันมาในคราบนักบุญ หากินกับความเชื่อของคน โดยเฉพาะคนแก่ครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะหาใครมาช่วยแล้วอะแต่ว่าผมนึกถึงแม่เป็นคนแรกเลยนะครับรบกวนแม่ช่วยผมหน่อยนะ
อืม ก็ได้ ที่แม่ยอมช่วยแกเนี่ย เพราะแม่เห็นแก่ชาวบ้าน ไม่อยากให้เขาถูกหลอก แล้วก็รักษาแบบผิดๆ แล้วก็เสียเงินฟรี
ขอบคุณมากนะแม่ ผมว่าแล้วล่ะว่าแม่ต้องช่วยผมอะสมแล้วล่ะ ที่เป็นแม่ของตำรวจสุดหล่ออย่างผมอะ
นี่พวกคุณ กล้าหลอกลวงพวกเราเหรอเจ้าคะคอยดูนะเจ้าคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะลงโทษพวกคุณเจ้าค่ะ
บอกให้หยุดได้แล้ว ทำไปก็ไม่มีใครเชื่อหรอกพวกเราอะรู้หมดแล้วว่าพวกแกน่ะเป็นนักต้มตุ๋นลวงโลกหลอกคนอื่น ถ้าไม่หยุดต้องท่าไม้ตายแบบนี้
อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ยป้า เอาคืนมานะให้แล้วเอาคืนแบบนี้ไม่ได้นะ
นี่ไง
หยิบป้านี่มันโง่จริงเลยเนาะมันจะรู้ไหมเนี่ยว่าโดนพวกเราหลอกอะ
ดีโง่ๆอย่างเงี้ยพี่ชอบ ยิ่งพวกมันโง่เท่าไหร่อ่ะ พวกเราก็จะยิ่งรวยขึ้นรวยขึ้น
แปลกดีเนาะ มันเชื่อจริงเหรอวะพี่ว่าพวกเราเนี่ยรักษาโรคให้มันหายได้อะด้วยไอ้ธนูด้วยไอ้หม้อเนี่ย นี่ป้า นี่แกอัดเสียงพวกเราไว้เหรอเนี่ย
เป็นไงล่ะครับ หลักฐานคลิปเสียงคำสารภาพชัดเจนขนาดนี้เนี่ย ดิ้นยังไงก็ดิ้นไม่หลุดหรอกครับ
โถ่ย
ปล่อยหนีไปไหนครับจะหนีไปไหนครับ ไปโรงพักกับผมซะดี
โถ่ย ไม่น่าโง่โดนยายป้านี่หลอกเลย
จำไว้นะ เหนือฟ้ายังมีฟ้า เหนือคนฉลาดยังมีคนฉลาดกว่า
ไปครับคุกรออยู่